เอ๊ะททำไม ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้ เอ้ยทำไมเนี่ย
ในบรรดาปีศาจทั้งหมดมันต้องมีสักตัวที่จำเราได้แหละนะ
เอ้ยเฮ้อท่านโอริแอดเอ้ยข้าขอยกเลิกแผนการเจ้ามนุษย์เอ๋ครับ ข้าข้าไม่อยากสู้กับไอ้เจ้าปีศาจนั่นหรอกนะพาข้ากลับนรกด่วนเลยเร็วเข้ารีบยกเลิกการอัญเชิญและส่งข้ากลับนรกบัดเดี๋ยวนี้เอ้ยไอ้ปีศาจเวรนี่อะไรของมันวะจะให้ส่งกลับไปมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกขอรับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะขอรับท่านโอริแอดเจ้าพวกนั้นมันเป็นแค่พวกมนุษย์สวะชั้นต่ำเท่านั้นเออเอ้ยว่าไงเนาะมนุษย์สวะงั้นหรือเจ้ากำลังจะบอกว่าชายผู้นั้นกระจอกงั้นหรือไง ไอ้โง่เอ้ยเจ้าน่าแหละที่ไม่รู้อะไรเจ้ารู้หรือเปล่าว่าชายผู้นั้นคือใครกันฮะฮะปีศาจกับลัทธิปีศาจกำลังสู้กันเองงั้นเหรอ
ตอนนี้แหละได้โอกาสแล้วไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ดูเหมือนว่ามันจะเข้าใจอะไรฉันผิดอยู่นะมาใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้นกันเถอะเข้าใจผิดเหรอใช่เข้าใจผิด
เอ้ย
แกคือโอริเอ็กซินะ
เอ้ย
จงฟังข้าข้าขอสั่งให้เจ้าตอบกลับผ่านเสียงในหัวเท่านั้น
เอ้ยสวยแล้วไงเอ้ยข้าขอรับข้าคือปีศาจจากขุมนรกที่เจ็ดโอริเอ็กเองขอรับทำไมท่านราชาปีศาจถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะขอรับ
ถึงตอนนี้พลังของเราจะถูกผนึกเอาไว้ซะส่วนใหญ่ก็เถอะแต่ถ้ามันหงายการ์ดกลัวมาขนาดนี้ก็ค่อยคุยกันง่ายขึ้นหน่อยเจ้าคิดจะทำลายแผนการของข้าหรือไง
เอ้ยแผนการอะไรหรือขอรับ
ไม่ต้องมาสอดตอนนี้เจ้ากำลังทำให้ข้าหัวเสียรู้ตัวหรือเปล่าแผนเผินอะไรไม่มีทั้งนั้นแหละเราก็แค่พูดไปเรื่อยเท่านั้นเอง
ขออภัยด้วยขอรับเอ้ย
เพราะจู่ๆเจ้าก็ปรากฏตัวขึ้นมาทำให้ข้าผิดแผนไปหมดแต่ข้ายังพอจะใจดีที่จะให้โอกาสเจ้าในการไถ่บาปในครั้งนี้อยู่
เอ้ยเชิญสั่งมาได้เลยขอรับนายท่าน
เฮ้อหากเจ้าทำตามที่ข้าบัญชาได้สำเร็จข้าจะรับเจ้ามาอยู่ในอานัตข้าเอง
เออว่าไงนะอานัตอยู่ในอานัตของราชาปีศาจผู้ที่กำจัดเจ้าชายทั้งเจ็ดแห่งขุมนรกคือเกียรติยศสูงสุดของเราปีศาจแล้วและถ้าหากข้าได้กลายเป็นอานัตของท่านราชาปีศาจแล้วล่ะก็ข้าก็จะได้รับพลังงานบางส่วนของราชาปีศาจมาด้วยโปรดบัญชามาเลยขอรับ
ดีมากงั้นลองเอาชนะมนุษย์พวกนั้นโดยไม่มีอาวุธดูสิข้าอยากเห็นพลังของเจ้าก่อน
จัดไปเข้าใจแล้วขอรับ
นี่ไม่ใช่จะสงสัยอะไรเลยงั้นเหรอทำไมจู่ๆมันถึงได้ทำงั้นน่ะโอคังวูทำอะไรกันแน่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะแต่ว่าที่รู้ๆคือตอนนี้แหละคือโอกาสทองในการจัดการมันแล้วสายลมตะวันตก
โอ้ย
อย่า
เออนี่เจ้าไอ้พวกหนอนแมลงชั้นต่ำเอ้ย
บอกว่าใครเป็นหนอนแมลงกันยะโซ่โลหิตอย่า
เออ มนุษย์พวกนี้แข็งแกร่งมากถึงข้าจะยังมีอาวุธอยู่ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเอาชนะเจ้าพวกนี้ได้แต่นี่คือการทดสอบของท่านราชาปีศาจอย่า
อี
เออเออ เออ น่ารำคาญเจ้าพวกนี้น่ารำคาญเสียจริงหรือเป็นเพราะข้าต่อสู้โดยพึ่งเคียวมาโดยตลอดข้าเลยไม่สามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้อย่างเต็มที่หากไม่ถืออาวุธแบบนี้ท่านราชาปีศาจก็ได้เห็นความอ่อนแอของข้านะเซ เอ้ยท่านราชา ใช่แล้วท่านราชาปีศาจเองก็คงไม่ยอมที่จะให้ปีศาจอย่างพวกเรามาพ่ายแพ้พวกมนุษย์ที่น่าสมเพชพวกนี้หรอกเข้าใจแล้วเขาคิดจะใส่พลังลงไปในเคียวแล้วค่อยคืนมาให้เราสินะและด้วยพลังนั้นข้าก็จะกวาดล้างพวกมนุษย์เออเอ๊ะเอ๊ะอะทำไม
อย่าโกรธกันเลยนะคนที่ถูกหลอกง่ายๆต่างหากนะที่ผิดคุณเอาชนะปีศาจจากขุมนรกที่เจ็ดโอริแอกสำเร็จแล้วคุณจะได้รับค่าประสบการณ์พิเศษคุณได้รับค่าประสบการณ์จำนวนมากค่าประสบการณ์ของคุณถูกจำกัดด้วยเลเวลค่าประสบการณ์พิเศษของคุณจะถูกสะสมเอาไว้ในครั้งหน้า
เอ้ยโอคังวูฉันจะฆ่าแกซะ